พี่ก็มาแล้วพี่ก็บอกหิวนะ
ร้านปังช็อป
ร้านอะไรนะ
พ่อ
ร้านปังโจใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
พี่อาหารเช้า
ใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
โจนี่แหละ
เฮ้ย ใช่ได้ไง
ไม่เธอเธอไม่ได้เป็นเด็ก
เธอขายอะไรบ้าง เธอบอกมาสิ
ส้มตำกับปูปลาร้า
ส้มตำกับปูปลาร้าโอ้ แล้วคุณปังล่ะคุณปังขายอะไร
ขาย ขายขาย ขายส้มตำ
โอ้ขายเหมือนกันได้ไง
นี่คนนะคะ สั่งเลยจ้ะ สั่ง
โอ้นี่มีป้ายให้สั่งด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่
เอายำเป็ด
เอายำเป็ด
โอเค ไป
ป้ามาเด็กไปไหนแล้วคะ ป้าพี่ทานมาจากเอายำเป็ดไหมคะ ป้าเขาบอกว่าจะเอายำเป็ด เอามาจ้ากับปลาปูปลาร้าไหมจ๊ะ
ปูปลาร้าไม่เอาหรอกเอาส้มตำไทย มีไหมส้มตำไทยอ่ะ
เอาส้มตำลาว ปังเอาส้มตำอังกฤษ